อยากเรียนภาษาอังกฤษให้เป๊ะทุกด้านทำไมเด็ก หกแปด ต้องเลือกเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวมกรุงเทพ ไปดูกัน เสริม skill ครบทุกทักษะ เสิร์ฟให้ไม่มียั้ง เน้นการเรียนรู้ ฟัง พูด อ่าน เขียน และภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ พร้อมเพิ่มความรู้ด้านวรรณกรรมอังกฤษ ภาษาศาสตร์ และการแปล พัฒนาภาษาอังกฤษมิติใหม่แบบ ดี เอ็น เอ นักนิเทศ เปิดโอกาสให้น้องๆที่สนใจอยากเสริม skill การทำงานนิเทศศาสตร์ในโครงการพิเศษ อี เอ็น ซี เอ ความร่วมมือกันระหว่างสาขาวิชาภาษาอังกฤษ และคณะนิเทศศาสตร์ต่อยอดอาชีพใหม่ในอนาคต เลือกเรียนได้ตามความสนใจจาก ห้า กลุ่มวิชา เพื่อให้ทุกคนได้ skill ที่สามารถต่อยอดอาชีพในอนาคต โดยเลือกได้จาก ห้า กลุ่มวิชา นั่นคือ การจัดการธุรกิจสายการบิน การท่องเที่ยวและการโรงแรม ภาษาจีนเพื่อการบริการ ภาษาญี่ปุ่นเพื่อการบริการ และภาษาเกาหลีเพื่อการบริการครับ เรียนกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง พร้อมอาจารย์พิเศษตัวจริงจากวงการ น้องๆจะได้เรียนรู้แบบจัดเต็ม เจาะลึก และยังได้แนวคิดพร้อมการทำงานจากผู้มีประสบการณ์จริงอีกด้วย มีโอกาสฝึกงานในองค์กรระหว่างประเทศ เพราะมี partner ชั้นนำมากมาย จัดเต็มทั้งในเรื่องของ connection และโอกาสในการร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโจทย์ให้ลองทำจริง หรือการฝึกงานเป็นต้น ตอบโจทย์อาชีพยุคใหม่ ทำงานได้หลากหลายกว่าที่คิด ไม่ว่าอาชีพไหนที่ต้องใช้ภาษาก็ทำได้หมด เช่น อาจารย์สอนภาษา ล่ามภาษาอังกฤษ พิธีกรภาษาอังกฤษ ผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษ เป็นต้น สาขาวิชาภาษาอังกฤษมกรุงเทพ รอต้อนรับน้องๆอยู่นะครับ